ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม ROV เพียงใช้แค่ Open ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดนาน สิบ เดือน หรือช่องทาง Line Official หรือ at richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือจะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab LINE Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ ValorPass ซีซั่นที่ สี่สิบเอ็ด นะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเอฟเฟกต์ skill จะสวยไหมนะครับผมถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
ก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปวันนี้พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำชื่อเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้พี่ผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทแนะนำเพจนี้เลยพี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามายังไงเนาะก็ไม่ขออะไรมากนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับผมคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยละกันนะครับแล้วก็ผมได้รีวิวนะครับกิจกรรม skin ฟรีของ Hunter x Hunter ไปนะครับก็สามารถตามไปดูรายละเอียดกิจกรรมได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะตอนนี้ ValorPass ซีซั่นที่ สี่สิบเอ็ด นะครับก็เข้ามาแล้วเนาะเดี๋ยวเราอัปเดตหน้ากิจกรรมกันดีกว่านะครับผมว่าเราซื้อล่วงหน้าเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับโอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้ากิจกรรมแล้วนั่นเองนะครับผมเป็น ValorPass ซีซั่นที่ สี่สิบเอ็ด นะครับผมนะสำหรับซีซั่นนี้นะครับซื้อล่วงหน้านะครับผมก็รับทันทีเลยนะครับเป็นกรอบโปรไฟล์วิบวับนั่นเองนะครับแต่ผมไปดูเอฟเฟกต์มานะครับเหมือนมันไม่ค่อยวิบวับเท่าไหร่นะทุกคนแต่ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันในเกมอีกทีนึงนะครับว่าเออมันจะมีอะไรแบบแตกต่างขึ้นไปอีกหรือเปล่านะครับผมก็มาพร้อมกับไอเทมอีกมากมายนะครับพร้อมเหรียญ ValorPass เออนะครับผมเหรียญ ValorPass สี่สิบเอ็ด นะครับแลกรางวัลได้ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปอะไรนู่นนี่นั่นนะครับอ๋อน่าจะใช้เหรียญ ValorPass แลก skin ได้นั่นเองนะครับ ValorPass ซีซั่นนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกเนาะมี Hayate นะครับมี D'arcy แล้วก็มี Fennik นั่นเองนะครับสามารถซื้อล่วงหน้านะครับผมนะก็จะมีระยะเวลา ห้า วันนะครับห้าร้อยสี่สิบเก้า คูปองนะครับผมจะได้สถานะพรีเมียมนะครับผมแล้วก็มีค่าผลงานนะครับบวกเลเวลสามสิบนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นกรอบโปรไฟล์วิบวับสุดแรงนะครับเพื่อนๆเห็นกรอบโปรไฟล์วิบวับปะเห็นปะมันขยับนิดเดียวจริงๆนะทุกคนนะทำไมแบบหลังๆกรอบโปรไฟล์วิบวับที่ซื้อล่วงหน้าเนี่ยมันยิ่งจะแบบน้อยนิดเหลือเกินนะครับครั้งที่แล้วก็ว่าน้อยแล้วนะที่เป็นสายฟ้านู่นนี่นั่นนะครับครั้งนี้ยังน้อยกว่าเดิมอีกนะครับแทบจะไม่ขยับเลยนะฮะก็เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ซื้อไปก่อนแล้วกันนี่มาแล้วนะครับนี่เห็นปะอ๋อมันขยับแบบเรืองแสงนิดนึงเห็นไหมทุกคนนิดเดียวจริงๆนะครับถ้าเกิดเปลี่ยนจากเรืองแสงตัวนั้นเป็นสายฟ้าหรือว่าเป็นอะไรที่มันวิ่งวิ่งนะฮะบอกเลยว่าสวยนะครับหรือไม่ก็ไอตอนที่มันมีประกายทองๆนิดๆหน่อยๆน่ะให้มันแบบมีเอฟเฟกต์มากกว่านี้ได้ไหม คือแบบนี้มันแทบไม่ขยับเลย จี เอ็ม เอาจริงๆปะ โอเค ซื้อมาแล้วนะครับผมโคตรโคตรโคตร จี เอ็ม โคตรงกเลยนะฮะ พูดตามตรงเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเราได้อะไรบ้างนะครับสำหรับแพ็ครีวิวล่วงหน้า ValorPass ซีซั่นที่ สี่สิบเอ็ด นะครับผม โอเค เปิดไปเลยครับ ได้เลยครับผม โอเค ก็ได้เหรียญ ValorPass สี่สิบเอ็ด มานะครับผม แล้วก็มีเหรียญตำนาน ValorPass นะครับ ตาเชิญสุดแรงนะครับผม แล้วก็กล่องอภินิหารนะครับผมนะ ตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเค ยืนยันไปครับผมโอเคนะครับผมนะก็เหมือนว่ารอบนี้นะครับ จี เอ็ม นะครับน่าจะไม่ได้แจกเอ่อ skin ของ ValorPass ซีซั่นที่ สี่สิบเอ็ด เนี่ยให้รีวิวนั่นเองนะครับ แต่แล้วผมก็ได้ทำการไปลองหาดูมานานมากๆเลยนะครับ ว่าเอ้ยมีเซิร์ฟไหนหรือว่าเพจที่คอยอัปเดตเนี่ยหลุดเอฟเฟกต์มาหรือเปล่านะครับ ก็ยังไม่มาเนาะแต่ว่ามันก็ยังจะมีรูปนะครับผมนะที่เป็นเอฟเฟกต์ skin คร่าวๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตรงนั้นละกันนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์หลุดออกมาเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกหนึ่งคลิปนะครับ ซึ่งก็น่าจะหลุดมาพร้อมกับพวกเอฟเฟกต์ collab นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ต้องมารอดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ แต่ว่าการซื้อล่วงหน้าเนี่ยเราก็จะได้สอง skin นี้มาด้วยนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมก็มีหมดแล้วนั่นเองนะครับ ก็คัมภีร์เข้าสูงห้าชิ้นนั่นเองนะครับ ผมไม่เป็นไรนะครับ ส่วนกรอบโปรไฟล์เออกรอบโปรไฟล์นะครับ เดี๋ยวผมไปดูพาเพื่อนๆไปรีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าน่าจะมีคนอยากเห็นกันมากๆอยู่พอสมควรนะครับ ผมนะโอเค ไปดูกันเต็มๆครับผม อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูในนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่มีรูปมันอาจจะชัดกว่าเนาะนี่เห็นปะมันก็จะขยับแบบเรืองแสงนิดๆตรงนี้นะครับ ผมแล้วก็จะมีตรงป้ายเหลืองๆเนี่ยมันจะเป็นกระพริบกระพริบนั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วถามว่า มันมันสวยไหมมันก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันค่อนข้างน้อยไปเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับเอออันที่แล้วนะครับ ผมนะกรอบอันที่แล้วนะครับ ที่เป็น ValorPass ซีซั่นที่ สี่สิบ เนาะเดี๋ยวผมพาไปดูอยู่ไหนว่า สี่สิบ น่าจะอันนี้นะครับนี่ อันนี้มันยังดูเอฟเฟกต์แบบอย่างน้อยมันวิบวับมากกว่านะครับ ผมเพื่อนๆเห็นแบบคือแบบมันเป็นวงๆนะครับ ถือว่ามันจะไม่ได้เยอะอะไรมาก แต่มันก็ยังเห็นชัดกว่านะครับ ส่วนอันนี้ก็ ValorPass เหมือนกันเนาะ นี่เห็นปะก็ ValorPass กรอบซีซั่นนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม น้อยๆเรียบๆแต่ก็มีนั่นเองนะครับผมนะโอเคต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเอ่อรูปเอฟเฟกต์คร่าวๆกันก่อนดีกว่านะครับผมว่าเออมันเป็นแบบไหนสวยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยเนาะไปกันเลยครับโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เพจหลักของ Garena ของเซิร์ฟเวียดนามนั่นเองนะครับผมนะเขาก็โพสต์รูปมาเหมือนกันเนาะอันนี้จะเป็นเอ่อ ValorPass ขั้นของเขานะครับ ดูจากชุดแต่งแล้วเหมือนจะมีชุดแต่งเพิ่มมาด้วยนะครับ มีชุดแต่งสีเขียว แล้วก็มีสีฟ้านะครับผมแล้วก็น่าจะมีชุดแต่ง rare ที่อยู่มุมนี้นะครับนี่เห็นไหมทุกคนสีขาวสีแดงนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับโอ้ยเป็นไงเท่มากเลยนะครับ แต่ว่าพวก skin ต่างๆเนี่ยทุกคนอาจจะไม่ต้องไปดูก็ได้นะครับ เพราะว่าของเซิร์ฟนอกกับเซิร์ฟไทยเนี่ยมันค่อนข้างต่างกันพอสมควรนะครับ แต่ว่าให้ดูชุดแต่งเนี่ยก็น่าจะเข้ามาเหมือนกันแน่นอนมีสีเขียว ฟ้าฟ้าน้ำเงินแล้วก็ขาวแดงนะครับค่อนข้างสวยเลยนั่นเองนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์ skin นะครับผมนะก็ให้ดูคร่าวๆได้ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นของไฮยาเตะนะครับผมนะอันนี้ skill หนึ่งนะครับผมดาวกระจายเป็นแบบนี้นะครับ นี่เห็นปะ คือแบบมันก็เอฟเฟกต์ประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดสูอยู่ในเกมเนี่ยมันอาจจะ smooth กว่านี้เนาะมันอาจจะเห็นภาพมากกว่านี้นะครับแต่อันนี้ให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะอันนี้ skill สองการ dash นะครับตีธรรมดานะครับนี่คงจะเป็นแบบนี้นะครับส่วน ulti นะครับผมก็โทนส้มหมดนะทุกคนนะสำหรับซีซั่นนี้นะครับนี่เห็นปะเอฟเฟกต์เอ่อตอน ulti นะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะไม่มีเอฟเฟกต์ warp นะครับผมนะสำหรับ skin ตัวนี้นะครับโมเดลในเกมก็น่าจะประมาณนี้นะครับเห็นไหมมีหน้ากากสีส้มออร่านะครับชุดส้มผมส้มชุดขาวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะโอเคต่อไปอีกหนึ่ง skin นะครับที่เป็นของฟีนิกซ์เนาะ skin นี้เอฟเฟกต์ผมที่รู้สึกว่ามันค่อนข้างสวยพอสมควรนะครับนี่ตีธรรมดานะครับผมเป็นรูปประคำแบบนี้เลยนะครับเอ้ยนี่น่าจะ skill หนึ่งนะปารูปประคำไปนะครับนี่เห็นไหม เอฟเฟกต์สวยนะครับสำหรับเอ่อฟีนิกซ์นะครับนี่การพุ่งเอ้ยเขาเรียกนะ skill สองแบบสไลด์อ่ะนี่เป็นไงสวยนะทุกคนนะมีสัญลักษณ์แบบ เออเหมือนเป็นยันอะไรต่างๆนะครับผมนะนี่แหมแล้วก็ตีธรรมดานะครับเป็นปลา น่าจะเป็นปลาอะไรสักอย่างนะครับโยโย่หรือว่าลูกประคำนะครับผมสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ส่วน ulti นะครับนี่ ulti ครับผมเหมือนเหมือนลูกข่างนะทุกคนนะสำหรับตรงนี้นะครับนี่เห็นปะ ก็ค่อนข้างสวยนะครับสำหรับเออ skin ของฟีนิกซ์นะครับผมนะเอฟเฟกต์มันค่อนข้างดีเนาะมันดูแบบทันสมัยไปด้วยเลยนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดให้เทียบแล้วเนาะเหมือนฟีนิกซ์จะสวยกว่าฮายาเตะเลยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว skin เอ่อฮีโร่ตัวนี้คนไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เนาะจะไปเล่นฮายาเตะมากกว่านะครับส่วนดาซี่ก็ไม่มีเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเอฟเฟกต์แบบที่มันขยับได้หรือว่าเออมันหลุดออกมาแล้วเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึงเนาะวันนี้ก็มาพูดถึง ValorPass ซีซั่นล่วงหน้าเนี่ยเราได้อะไรบ้างนะครับได้กรอบนะครับได้เลือก skin นะครับแล้วก็ได้ค่าผลงานตามเลเวลหรือว่าตามดวงที่เราสุ่มนะครับส่วนเอฟเฟกก็ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ God USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.